สวัสดีครับ ผมนายฤทธิศักดิ์พรหมจันทร์ครับ
สวัสดีครับ ผมนายสุวิทย์เทพพรหมครับ พวกผมจะมาสาธิตการทำงานไฟจราจรด้วย PLC ครับ เมื่อกด X0 นะครับ จะเป็นการเริ่มทำงานของวงจร เมื่อกด X1 นะครับ ไฟเขียวที่ต่อเข้า Y0 จะติดเป็นเวลา 7 วิ และจะกระพริบเป็นเวลา 5 วิ ไฟเหลืองที่ต่อเข้า Y1 ก็จะติดเป็นเวลา 4 วิ ไฟแดงที่ต่อเข้า Y2 แล้วก็ Y5 จะติดพร้อมกันเป็นเวลา 2 วิ ไฟเขียวที่ต่อเข้า Y3 จะติดเป็นเวลา 7 วิ และจะกระพริบเป็นเวลา 5 วิ ไฟเหลืองที่ต่อเข้า Y4 ก็จะติดเป็นเวลา 4 วิ และไฟแดงที่ต่อเข้า Y2 และ Y5 จะติดพร้อมกันเป็นเวลา 2 วิ และวงจรจะเริ่มการทำงานใหม่นะครับ เมื่อกด X1 กด X2 เพื่อเป็นการหยุดการทำงานของวงจรนะครับ พวกผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ